สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณอ่านไพ่พลังงานบวกครับยินดีต้อนรับทุกๆคนทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศี พิจิกนะครับมาดูการราศีพิจิกเนี่ยในปีเถาะ 2566 นี้เส้นทางชีวิตพลังงานการ guideline ในเรื่องการงานการเงินความรักต่างๆของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็การอ่านไพ่เนี่ยคือการเสี่ยงทายมันก็จะตรงหรือไม่ตรงก็ได้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณสั่นสะเทือนพลังงานของตัวคุณเองด้วยนะครับ Enjoy กับการรับชม Enjoy กับการรับฟังครับ ก็ก่อนอื่นก่อนที่คุณจะไปฟังคำทำนายฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะครับทั้งทางเพจ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ มาดูกันชาวราศีพิจิกครับธีมพลังงานเนี่ยในปีเถาะ 2566 นี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณมาเจอคลิปเมื่อไหร่ตอนไหนนะครับก็เป็นพลังงานหลังจากนั้นก็ได้นะครับหรือณช่วงนั้นๆ Sun in Sagittarius ครับ Adventure Step out into new territory ครับขึ้นมาเหมือนชาวราศีเมษเลยนะครับไพ่นี้เนี่ย ชาวราศีพิจิกครับปีเถาะ 2566 เนี่ยมันเปรียบเสมือนแบบเหมือนเราเริ่มต้นปีอ่ะมันคือการสตาร์ทใหม่มันคือการเริ่มต้นใหม่คือการค้นหาตัวเองใหม่คือการออกไปท้าทายตัวเองนะครับออกไปผจญภัยออกไปเรียนรู้ออกไปเติบโตอะครับในหลากหลายมากขึ้นมันอาจจะเป็นทั้งในเรื่องของคุณอาจจะออกจากงานตัดสินใจลาออกจากงานมีความปรารถนาอยากออกจากงานเพื่อไปทำ สิ่งใหม่ๆเพื่อไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่าตรงต่อจิตวิญญาณของตัวคุณเองก็ได้ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นทั้งการเดินทางไกลไปเรียนต่อไปทำงานในต่างประเทศในการโยกย้ายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ครับดังนั้นเนี่ย Adventure ครับคือความมีไฟของตัวคุณเนี่ยแหละครับที่จะทำให้คุณเนี่ย เปลี่ยนเส้นทางชีวิตหรือทิศทางชีวิตของคุณในปี 2566 นี้นะครับได้อย่าง ดีนะครับ ราศีพิจิกครับธีมพลังงานในปีเถาะ 2566 นี้ครับEclipse in Scorpio Regeneration Stand firm in the eyes of storm ครับต้องบอกว่านะครับไพ่เนี่ย Regeneration มันคือการปรับใหม่มันคือการเติบโตมันคือ ช่วงเวลาที่ในปีนี้เนี่ยบางคนนะครับในช่วงกลางปีอะครับก็อาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างกระทันหันก็ได้มันอาจจะเป็นทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณรู้สึก วิตกกังวลเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณรู้สึกแบบคิดมากให้คุณรู้สึกแบบ หวาดกลัวนะครับหรือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตแบบต้องเจออะไรต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าคุณยืนหยัดแล้วคุณมองมันอย่างเข้าใจโดยใช้จิตวิญญาณของคุณมองจริงๆว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงครับมันมาพร้อมกับการเติบโตสำหรับคุณมันมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆคนที่ไม่ปรับเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแปลงครับ คุณลองสังเกตดูนะครับ สัตว์นะครับ มีการลอกเลียนแบบธรรมชาติเพื่ออะไรครับ การปรับตัวของสัตว์ก็เพื่อการอยู่รอด เพื่อการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงมันคือธรรมชาติ มันอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว มนุษย์อะครับเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง มนุษย์ชอบอยู่กับที่ ชอบอยู่กับความสะดวกสบายนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อเราอยู่ตรงเนี้ย ไม่ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคกับสิ่งที่คุณอยู่ก็ตามอะครับ เราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงหรือการที่จะเปลี่ยนความเชื่อพื้นฐานของเรา ถ้าคุณมีความเชื่อที่ดีอยู่แล้วเนี่ย มันคือสิ่งที่ดีมากๆ แต่ถ้าใครมีความเชื่อที่เป็นความเชื่อลบๆต่อตัวคุณนะครับ หรือต่ออะไรต่างๆก็ตาม แล้วไม่ยอมเปลี่ยน เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อว่าเราทุกคนน่ะต้องปรับตัว ต้องเปลี่ยนแปลง สมองของเราจิตใต้สำนึกของเรา มันเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ครับ ที่ต้องอัปเกรดอยู่ตลอดเวลา ที่ต้องรีโปรแกรมใหม่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น การใส่โปรแกรมดีๆในอารมณ์ในความคิดของคุณนั้นคือสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในปีเถาะ 256 สำหรับชาวราศีพิจิกอะ เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ รับมือกับการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เข้ามาแน่นอน Eclipse มันคือ turning point นะครับ คือจุดเปลี่ยนของชีวิตจริงๆ มันจะเปลี่ยนแบบไหนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มี Sagittarius ครับ Eclipse in Scorpio นะครับ Grow Success after setback จริงๆ มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ แต่มัน ความสำเร็จของคุณอ่ะ มันเกิดขึ้นนะครับ จากการที่คุณเติบโตเนี่ย ในข้อผิดพลาดนะครับ หรือในความล้มเหลวของคุณนะครับ หรือในความผิดหวังบางสิ่งบางอย่าง มันจะทำให้คุณเติบโตขึ้น แล้วคุณจะมองเห็นครับว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย ความสำเร็จที่เราตั้งไว้อะครับ มันอาจจะแบบ เป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆ แต่เรามองว่าความสำเร็จของเราคือเราจะต้องรวยนะครับ เราจะต้องมีนั่นมีนี่อะไรต่างๆ แต่ความสำเร็จมันเริ่มจากเล็กๆก็ได้อะครับ เช่น คุณลองท้าทายตัวเองออกกำลังกายแบบ 6 เดือนดูหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองดูอะครับ แล้วคุณ ทำมันทุกวันนะครับ ไปทำมันอย่างมีวินัยทุกวัน คุณจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากการที่ผมออกกำลังกายหรือเล่นฟิตเนสเนี่ย ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราแข็งด้วยก็คือตัวเรากำลังใจของเราแล้วก็ความมีวินัย มันใช้ได้กับทั้งในเชิงของการทำงานเหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการทำงานคือ คุณต้องมีวินัยมากๆ คุณต้องอดทนมากๆ และมันต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกล้ามเนื้อครับที่ไม่สามารถ เติบโตหรือพัฒนาได้ภายในวันเดียวใน1เดือนนะครับ มันคือสิ่งที่เราต้อง ดำเนินไปจริงๆเนี่ยเมื่อคุณเริ่มสตาร์ททำบางสิ่งบางอย่างนะครับมันก็เริ่มนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของคุณอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าธีมหลักๆในปีเถาะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ มันมีในเรื่องของ การพัฒนานะครับหรือจุดเปลี่ยน ใน personal ของแต่ละคนแน่นอนนะครับ ทั้งเปลี่ยนในเชิงของจิตวิญญาณนะครับสนใจในเรื่องราวของจิตวิญญาณเพราะว่าอะไรครับ Eclipse ขึ้นมา2ใบเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง พลังงานของคุณก็จะซ้ำซากจำเจเดิมๆนั่นเองนะครับและถ้ามันเป็นอะไรที่มันเป็นความทุกข์อยู่คุณก็จะจมอยู่กับความทุกข์นะครับหรือข้อจำกัดเดิมๆนั่นเอง ลองมาดูในทิศทางของการงานสำหรับชาวราศีพิจิกครับในปีเถาะ 2566 นี้ ทิศทางการงานครับชาวราศีพิจิกในปีเถาะ 2566 Strength ครับเนี่ยแหละครับความอดทนครับแล้วก็ความกล้าหาญด้วยผมรู้สึกว่าบางคนเปลี่ยนงานนะครับโยกย้ายงานปรับเปลี่ยนงานแน่นอนนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยมันต้องใช้ความกล้าหาญด้วยนะครับกล้าหาญที่จะเปลี่ยนคือ เรามีความลังเลอยู่แล้วมันแน่นอนครับเราไม่รู้อนาคตนะครับบางทีบางครั้งความสำเร็จของคุณเนี่ยมันอยู่กับอนาคตที่มันไม่แน่นอนก็ได้หรือมันอยู่กับการตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณก็ได้ดังนั้น Strength มาเนี่ยผมรู้สึกว่าคือการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะครับในเรื่องราวของการงานถ้าคุณต้องตัดสินใจนะครับ Lover The Lover นะครับแล้วก็ Ten of Cups ครับ จริงๆผมรู้สึกว่างานของคุณเนี่ยที่คุณทำอยู่นี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณด้วยนะครับขึ้นอยู่กับอารมณ์ขึ้นอยู่กับมุมมองที่คุณมีต่องานถ้างานที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่า มันมีปัญหาแต่คุณรู้สึกว่าคุณรักงานนี้แต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยกำไรน้อย เพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายอะไรต่างๆมันเป็น toxic ครับสิ่งที่คุณควรทำเลยคือการทำความเข้าใจกับตัวเอง <laughs> นะครับคือการให้กำลังใจตัวเองนะครับคือถ้าคุณไม่ได้อยากจะเปลี่ยนงานเพราะว่าคุณโอเคละกับงานนี้เนี่ยอยู่ได้นะครับรายได้ดีอะไรต่างๆมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคุณด้วยสำหรับการงานในปีนี้ของชาวราศีพิจิกผมรู้สึกว่า คุณจะได้เจองานหรือคุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องราวของงานก็ได้หรือคุณอาจจะได้เกิดไอเดียนะครับมันเป็นลักษณะของการสตาร์ทก็ได้ครับสตาร์ทงานใหม่เริ่มต้นงานใหม่ไป train งานใหม่มีโอกาสเรียกตัวใน การทำงานนะครับก็ได้ หรือใครที่ทำในเรื่องราวของธุรกิจที่เป็นของตัวเองกิจการของตัวเองนะครับ ต้องบอกว่า มันต้องใช้ไอเดียนะครับมันต้องใช้ไอเดียแล้วก็ใช้ความรักเพิ่มมากขึ้นใส่ความรักเข้าไปมากขึ้นใส่จิตวิญญาณเข้าไปมากขึ้นในงานของคุณนะครับแล้วคุณจะได้กำไรครับจากกิจการการงานของคุณนั่นเองดังนั้นในการงานของคุณเนี่ยมันรู้สึกว่า ไม่น่าเป็นห่วงนะครับไม่น่าเป็นห่วงเลยนะครับแค่คุณต้องแข่งกับตัวเองแค่นั้นเลยนะครับแข่งกับตัวเองแล้วก็ enjoy enjoy ครับกับงานนะครับมาดูกันในเรื่องราวของความรักความรักคนโสดครับเป็นอย่างไรครับราศีพิจิกความรักคนโสด The Magician นะครับ Four of Cups ครับ ความรักคนโสดเนี่ยถามว่าคุณโฟกัสที่จะมีความรักไหมสำหรับชาวราศีพิจิก ด้วยความที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีอะไรที่มันน่าสนใจกว่าคุณสนใจในเรื่องของการทำงานคุณสนใจในเรื่องของการหาเงินคุณสนใจในเรื่องของการเนี่ยนะครับต่อยอดในเรื่องของงานสนใจอนาคตของตัวเองมากกว่าเรื่องความรักหรือการมีคู่ครับดังนั้นผมรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของการมีคู่หรือมีความสัมพันธ์เข้ามาในปีนี้ก็ได้นะครับ คุณรู้สึกว่าหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปมนะครับเกี่ยวกับความรักนะครับความกลัวหรือเพิ่งโสดมาหมาดๆอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ความรักในปีนี้ มันเป็นความรักที่คุณโฟกัสที่ตัวเองนะครับโฟกัสที่ การทำงานหาเงินนะครับการโฟกัสที่ความสุขของตัวเองมากกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเมื่อคุณมีคู่คุณไม่อิสระนะครับคุณมีความทุกข์มันก็อาจจะเป็นกำแพงที่ กั้นคุณไว้นะครับแต่ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาจีบอะไรต่างๆไหมเนี่ยมีอยู่นะครับดังนั้นก็ อยู่ที่ตัวคุณนะครับลองดูครับอยู่ที่ตัวคุณเลยชีวิตเป็นการเลือกของตัวคุณนะครับเนี่ยครับ The Sun นะครับชีวิตมันคือการเลือกโดยตัวคุณนะครับ คนเข้ามาคุณอนุญาตให้เขาเข้ามาหรือไม่อนุญาตให้เขาเข้ามาเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับดังนั้นก็ลองดูครับอะไรที่คุณมีความสุขเนี่ยในความรักนะครับของตัวคุณแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ได้ลดคุณค่าของตัวเองลงเนี่ยก็ ลองดูก็ได้นะครับในทิศทางความรักของคุณถ้าคุณบางคนกำลังใช้ manifestation ในเรื่องราวของความรักเนี่ย ในปีนี้เนี่ยคุณก็อาจจะดึงดูดนะครับใครบางคนเข้ามาก็ได้หรือถ้าคุณนะครับอยู่ในพลังงานความรักที่เป็นความขาดแคลนแล้วคุณขวนขวายหาความรักเนี่ยคุณก็จะได้คนที่มีพลังงานของความขาดแคลนเข้ามาดังนั้นเนี่ยดูพลังงานของตัวคุณดีๆนะครับมาดูนะครับความสัมพันธ์ความรักสำหรับคนมีคู่ครับ ความรักนะครับคนมีคู่ครับในปีนี้ Queen of Swords ครับความรักคนมีคู่นะครับ Five of Coins ครับ Emperor ครับ ขี่ความรักคนมีคู่ครับ Seven of Cups นะครับ จริงๆแล้วความรักคนมีคู่เนี่ยเหมือนไพ่อยากจะแนะนำคุณนะครับให้หากิจกรรมทำร่วมกันนะครับมันเหมือนต่างฝ่ายต่าง มีโลกส่วนตัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจต่างฝ่ายต่างด้วยไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ Queen of Swords กับ Emperor เนี่ยต่างฝ่ายต่างมี ผมไม่แน่ใจว่ามีอัตตาของตัวเองมีอีโก้ของตัวเองมีมุมมองต่างๆของตัวเองนะครับแล้วไพ่ที่อยู่ตรงกลางมันเป็น Five of Coins มันคือความขาดคือคุณอาจจะโฟกัสที่การทำงานโฟกัสที่ เขาเรียกว่า ด้วยความที่คุณและเขาเนี่ยมันมีพลังงานที่เหมือนกันที่ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามอะครับรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นที่หนึ่งนะครับทำไมผมถึงรู้สึกแบบนั้นเพราะว่า Emperor ครับกับ Queen of Swords เนี่ยมันคือคนที่ตัวเองเก่งเก่งมากๆนะครับเก่งมากๆ ทั้งในเชิงของการทำงานเก่งมากๆทั้งในเชิงของความคิดแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองดังนั้นการเคารพกันนะครับคือสิ่งที่ ต้องมีมากขึ้นครับสำหรับคนมีคู่ถ้าถามว่าครับมัน ในพลังงานมันดีไหมมันดีครับแต่มันเป็นพลังงานของมีความแบบ ขาดในเรื่องราวของความหวานนะครับขาดในเรื่องราวของแบบใน มันมีพลังงานของความขาดนะครับเกิดขึ้นมาครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันควรมีหากิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันคือถ้าใครอ่ะบางคนอาจจะเป็นความรักระยะไกลก็ได้อยู่ด้วยคบกันจริงแต่มันเป็นระยะไกลอะครับมันก็เลยทำให้เหมือนแบบการสื่อสารนะครับมันทำให้ต่างฝ่ายต่างแบบรู้สึกว่าแบบ ไว้วางใจกันได้ไหมหรืออะไรต่างๆได้ไหมบางคนก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเพิ่งคุยกันนะครับ แต่อยู่ห่างไกลกันนะครับก็ได้ ในลักษณะประมาณนี้ดังนั้นผมรู้สึกว่าในปีนี้เนี่ยถ้าหาโอกาสถ้ามันเป็นความรักระยะทางไกลลองหาโอกาสที่มาเจอกันให้ได้นะครับหรือถ้าใครอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยก็ ลองลดครับลองลดไฟลองลด เขาเรียกว่า ทิฐิอีโก้นะครับอะไรต่างๆของตัวเองลงดูก็ได้นะครับเพราะว่า Queen of Swords เนี่ยคือ ถือดาบ พร้อมที่จะฟันนะครับคำพูดความคิดอะไรบางอย่างด้วยตัวคุณและเขาเนี่ยต้องบอกว่าความคิดนะครับมัน ถ้าในเชิงของการทำงานคุณและแฟนของคุณเนี่ยคือแบบ โอเคเลยนะครับแต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันด้วยความเก่งทั้งคู่อะครับมันก็อาจจะทำให้แบบ ยังไงดีนะครับมันก็มีความแบบไม่ ผมจะเรียกว่ายังไงดีนะครับ มันดูแบบ อึมครึมอึมครึมอยู่ด้วยนะครับ ก็สำหรับคนมีคู่ความรักคนมีคู่เนี่ยก็ลองดูนะครับ ลองหานะครับอะไรที่ทำให้คุณเนี่ย บางคนก็อาจจะเป็นการคิดนะครับ ในเรื่องราวของการ จะทำยังไงให้ครอบครัวมั่นคงขึ้นนะครับ ต่างฝ่ายต่างทำงานช่วยกันช่วยเหลือกันอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับ หรือบางคู่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับ ดังนั้นเนี่ย การช่วยเหลือ support กันทางการเงินอ่ะมันดีนะครับ แต่อย่าให้รู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างแบบ ช่วย จนอีกฝ่ายเดือดร้อนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ เขาอาจจะไม่พูดก็ได้นะครับ แต่อาจจะแบบลึกๆนะครับ เขาอาจจะแบบ รู้สึกแบบขาดแคลนอยู่ก็ได้ ดังนั้นผมรู้สึกว่า ในปีนี้เนี่ยสำหรับคนมีคู่ราศีพิจิกนะครับ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าในเชิงของการเงินครับ ที่ทางการเงินชาวราศีพิจิก Six of Wands ครับ Ace of Coins ครับนี่เลยนะครับ การเงินของคุณต้องบอกว่าการเงินเนี่ยอาจจะมาจากเขาเรียกว่าถามว่ามีโชคลาภไหมนะครับ อาจจะมีโชคมีลาภในปีนี้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับ ก็อาจจะ มีโชคมีลาภอยู่ด้วยนะครับ ในปีนี้อาจจะเป็นเงินมรดกเงินก้อน เงินกองทุน เงินปันผล โบนัสอะไรต่างๆ ที่คุณอาจจะได้รับมา หรือเป็นเงินจากธุรกิจนะครับ หรือกำไรจากธุรกิจต่างๆ ก็ได้นะครับ การเงินดูไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ มารู้สึกว่าแบบเป็นในเรื่องราวของ ความรักสำหรับคนมีคู่ซะมากกว่าที่อาจจะต้องระมัดระวังกันหรือปรับจูนให้เข้าหากันนะครับ การเงินนะครับของคุณผมรู้สึกว่าลองขยับขยายหาช่องทางมากขึ้นก็ได้ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่มีรายรับมีกระแสเงินที่มันเป็นรายรับเข้ามาเพื่อ cover รายจ่ายต่างๆ ตรงเนี้ยถ้ามันมากกว่ารายจ่ายมันจะดียังไงพอเรามีเงินนะครับ <laughs> ชีวิตเราก็จะดีขึ้น <laughs> ผมรู้สึกแบบนั้น <laughs> โอเคนะครับ มาดูกันคำแนะนำนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกครับ คำแนะนำนะครับในราศีพิจิกครับ Protected by Angel ครับ You are cherished by the angel ครับ แล้วก็มี Reaching your destination your light is shining brightly นะครับ ต้องบอกว่า ไพ่ Angel Protected by Angel เนี่ย ก็ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์การ support จากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีแน่นอนนะครับ หรือความสำเร็จของคุณเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อาจจะช่วยเหลือ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสายมูหรือเปล่านะครับที่มาดู แล้วก็ reaching your destination your light is shining brightly เนี่ย ในเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินนะครับ ถ้าคุณต้องตัดสินใจเลือก เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ทิศทางข้างหน้าเนี่ยมันมีความปรารถนา มันมีสิ่งดีๆนะครับรอคุณอยู่ ซึ่งสิ่งดีๆเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความรู้สึกที่คุณสั่นสะเทือนออกมาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเส้นทางข้างหน้าของคุณจะเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับโลกภายในที่คุณสร้าง มุมมองที่คุณสร้างต่อชีวิตของตัวคุณ บทละครที่คุณเขียนขึ้นมาในแต่ละก้าวในแต่ละก้าวที่คุณได้ก้าวเดินที่คุณได้ใช้ชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีพิจิกในปีเถาะ 2566 นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ